Beasts of No Nation หนังเปิดเรื่องในหมู่บ้านเล็กๆของอากู เด็กชายที่มีชีวิตเรียบง่ายในแอฟริกาตะวันตก ภายใต้ครอบครัวที่มีความสุขและสงบสุข แต่ความสงบสุขนั้นถูกทำลายเมื่อเกิดการรบกลางประเทศขึ้น พ่อของอากูเป็นผู้นำในหมู่บ้าน แต่ความขัดแย้งทางการเมือง และการรุกรานของทหารทำให้หมู่บ้านของเขาถูกโจมตี การโจมตีของทหารทิ้งหมู่บ้านให้กลายเป็นซากปรักหักพังอากุหนีจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้น และต้องเดินทางผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรง เขาต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียอย่างหนัก และตัดขาดจากครอบครัวของเขาในช่วงเวลาอันสับสนวุ่นวาย เมื่ออากุหนีไปในป่าลึก เขาได้พบกับกลุ่มกองทัพที่ประกอบไปด้วยทหารเด็ก ซึ่งนำโดย The Commandant กองทัพนี้เป็นกลุ่มทหารที่ถูกสร้างขึ้นจากเด็กๆ ที่ถูกจับมาใช้เป็นเครื่องมือสงคราม The Commandant ชักชวนอากุเข้าร่วมกลุ่มทหารเด็ก ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด ในกองทัพอากุต้องผ่านการฝึกฝนอย่างโหดร้าย และเผชิญกับการล้างสมองให้กลายเป็นทหารที่ไร้ความรู้สึก เขาต้องฆ่าคนที่ไม่รู้จัก ซึ่งทำให้เขาเริ่มสูญเสียความเป็นมนุษย์ และกลายเป็นเครื่องมือในสงครามที่โหดร้าย การทำลายจิตใจนี้เป็นส่วนสำคัญในกระบวนการที่เด็กๆเหล่านี้ต้องเผชิญเพื่ออยู่รอด The Commandant กลายเป็นตัวแทนที่มีอิทธิพลมากในชีวิตของอากู เขาไม่เพียงแต่เป็นหัวหน้ากองทัพ แต่ยังเป็นบุคคลที่อากูมองว่าเป็นผู้นำที่น่าสน